ไม่สิ นับเหรียญแบบเนี้ย สงสัยจะซื้อได้แค่ จักรยานสองล้อ ออกไปค่ะ รถคันนี้มีเจ้าของแล้ว
แต่ว่านั่นแฟนแกนะ จะไม่นับรวมได้ยังไงอะ
ใช่ แบบนี้ไม่แฟร์เลยนะ
นี่ มันต้องหารสามจ้ะ น้องคิดใหม่หารสาม ฮัลโหล
ฮัลโหลไอาย ไม่ได้เจอกันนานเลย นัดทานข้าวกันไหม
อืม ได้สิ ฉันพร้อม เออวันไหนอะนัดวันมาเลย
ได้ได้ งั้นเดี๋ยวฉันโทรนัดก๊อตก่อนนะ
โอเคจ้ะเพื่อน ไว้นัดกันนะจ๊ะ
จ้า ฮัลโหลก๊อต
โหลว่าไง
เออเสาร์นี้ว่างไหมอะก๊อตจะนัดทานข้าวกันอะ
ได้เลย อยากเจออยู่พอดี นัดวันได้เลยนะ
โอเคจ้า
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
อ่าไม่ทราบว่ามากันกี่ท่านครับ
ประมาณสามคนค่ะ แต่ว่าอีกคนนึงยังไม่มา
งั้นเดี๋ยวเชิญนั่งตรงนี้เลยครับ
ได้ค่ะ
ครับ แล้วจะสั่งอาหารเลยไหมครับ
เดี๋ยวรอเพื่อนอีกคนก่อนค่ะ แต่ว่าเอาเมนูมาได้เลยค่ะ
เมนูครับ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งปีนี่ก็เร็วเหมือนกันนะ ปกติเราทานข้าวกันทุกปี นี่ก็ห้าปีแล้วนะ ที่เราไม่ได้เจออาย
ก็นั่นนะสิ เจอกันปีละครั้งเพื่อนกันจะได้ไม่ลืมกัน
ดีเหมือนกัน มีเด็กกับข้าวน่ากินมากเลย
เชิญทางนี้เลยครับคุณลูกค้า
นะคะ อ้าวไฮ สวัสดีจ้ากอดเปิ้ลนี่ไม่เจอกันนานเลยนะ ดีใจจังเลยอะที่ได้เจอเพื่อนอะ
สวัสดีจ้ะแก นี่ฉันก็ดีใจมากเหมือนกันเลยนะเนี่ยที่แกมาเนี่ย
สวัสดีเพื่อน
จ้า เออ นี่พี่แป๊ะแฟนฉันเองจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมยินดีให้รู้จักนะครับทุกคน
สวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ครับ
อ่ะเนทว่าแต่สั่งอาหารกันเลยไหมล่ะ
โอ๊ยสั่งเลยสิ ฉันหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เออว่าแต่เมนูละค่ะ
อ่ะน้องพี่ขอเมนูหน่อย
ได้ครับ
เนาะน่าอร่อยอ่ะ
นี่เมนูครับ
สั่งให้
สั่งเยอะๆเลยค่ะ
พี่ขอเป็นโฟกาที่หนึ่งแล้วกันนะ
กลางครับ
ลาซานญ่าครับ ขอเป็นสเต็กเนื้อแกะหนูเอาด้วยไหม
เอาด้วยค่ะ
เอาสเต็กแกะเอาเป็นแบบมีเดียมนะ
แกะสด แกะมีเดียมแรสองที่นะครับ
ไวน์ขาวหรือไวน์แดงดี
ไวน์แดงกว่าค่ะ
ผมขอไวน์แดงปีเจ็ดศูนย์นะครับ
ได้ครับ
แล้วก็สเต็กไก่ด้วย
ไม่มีอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
แหมพอแล้วครับ
สบายดีกันเนาะ อร่อยเนาะ อิ่มละ เออ น้องคะมานี่หน่อยค่ะ
ครับ รับอะไรเพิ่มดีครับ
อืม เออ เดี๋ยวเอาเป็นข้าวผัดปูแล้วก็ปลากระพงราดพริกเอากลับบ้านนะคะ
แค่นี้นะครับ
ค่ะ <laughs> อ๋อ พอดีว่าฉันเห็นยามหน้าหมู่บ้านสองสามคนน่ะ ก็เลยจะสั่งกลับไปฝากยามมาจ้ะ คงไม่ว่าอะไรเนาะ
อืมก็ไม่เป็นไรหรอกแกยังไงก็หารกันอยู่แล้วแหละเนาะ
จ้า อืมอร่อยอ่ะ น้อง ได้หรือยังจ๊ะ
ได้แล้วครับ อ่านี่บินครับ
ครับ
ทั้งหมดก็สามพันแปดร้อยบาทครับ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวหารสี่กันเลยนะจ๊ะน้อง
หารสี่ ถ้าหารสี่ก็ตกคนละเก้าร้อยห้าสิบบาทครับ
ค่ะ
เดี๋ยว นะ ไม่ใช่หารสี่สิ เรานัดกันสามคนก็ต้องหารสามไม่ใช่สี่
แล้วคุณผู้ชายที่มากับคุณเหรอครับไม่นับด้วยเหรอครับ
พี่แป๊ะเขาเป็นผู้ติดตามฉันเองจะนับรวมได้ไงล่ะ
แต่ว่านั่นแฟนแกนะจะไม่นับรวมได้ยังไงอ่ะ
ใช่แบบนี้ไม่แฟร์เลยนะ
นี่ มันต้องหารสามจ้ะ น้องคิดใหม่หารสาม
ถ้าหารสามทั้งหมดก็คนละหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ดบาทครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันสแกนเลย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ดบาทเนาะ โอเคเรียบร้อยค่ะแล้วของที่สั่งได้หรือยังคะ
อ๋ออาหารนี่ครับ
พี่แป๊ะเดี๋ยวถือกับข้าวด้วยนะคะฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย
โอเค เอ้า นี่ ก๊อตแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนานๆทีเจอกัน ถือว่าทำบุญไปครั้งนึงแล้วกัน
แต่รอบหน้าแบบนี้ไม่ได้แล้วนะต้องคุยกันให้ชัดเจน
เอาเถอะนะไม่เป็นไรหรอก ครั้งหน้านัดกันแบบไม่มีเซอร์ไพรส์แล้วกัน เดี๋ยวรอบหน้าฉันเลี้ยงเธอกลับเองนะ
โอเคมันก็ต้องแบบนี้แหละจ้า
น้อง
เอาสแกนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แม่น้องนี่รู้ใจนะ
เออสรุปก็คือพันสองกว่าแล้วเนี่ย
เนี่ยครับ
ใช่ อร่อยเหมือนเดิมเลยเนาะ
อืมใช่
อุ้ยตายแล้วพี่แป๊ะ บังเอิญจังเลยอ่ะเจอเพื่อนอายด้วย
อืมบังเอิญจังเลยเนาะที่เจอกันเนี่ย
ใช่ครับผมกับอายอะกำลังจะมาทานข้าวกันมาดีดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้เจอพวกคุณอ่ะ
เอองั้นดีเลยงั้นเราเนี่ยนั่งโต๊ะเดียวกับ ก๊อตกับเปิ้ลเลยละกัน
มันจะดีเหรออาย มันจะไม่เป็นส่วนตัวของเธอสองคนนะเธอตั้งใจมาทานข้าวกับแฟนสองคนไม่ใช่เหรอ
ดีสิจ๊ะนานๆเนี่ยจะเจอเพื่อนทีนั่งนี่แหละ
เออ
โอ๊ย
มาแล้วครับมาแล้วครับนี่เมนูครับ
เอาอะไรดีนะ อ่ะน้องพี่เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อุ๊ยอันนี้อยากกินพอดีเลยค่ะ
แล้วก็อืมอันนี้เอาอันนี้
สั่งเลยสั่งเลย
เอาเอาอันนี้ไอ้ยไม่อ่ะเปลี่ยนเอาอันนี้นี่นี่อ่า แล้วก็อันนี้ด้วยเอามาสองเลยนะ อันนี้แหละ
ทั้งหมดเป็นห้ารายการนะครับ รอสักครู่นะครับ
ครับ
เออก๊อตฉันรู้สึกปวดฉี่จังเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่าเนาะเออนี่เดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวฉันมา
จ้ะเชิญจ้ะ
เดี๋ยวเรามานะ
ไป
สองคนนี้นี่ยังไงเข้าห้องน้ำก็ต้องไปด้วยกัน หรือว่าจะเลื่อนขั้นเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ยดูสิเขาใส่ชุดคู่ด้วยอะ
อาหารจานสุดท้ายมาเสิร์ฟแล้วครับนะครับ
ค่ะ
ทานเท่าไหร่นะครับ
พี่แป๊ะทานเต็มที่เลยนะคะเพราะว่าวันนี้ยังไงเราก็ทานฟรีโชคดีจังเลยที่เจอเพื่อนเก่า
เออว่าแต่ เพื่อนไอ ทำไมไปเข้าห้องน้ำนานจังอ่ะป่านนี้ไม่มาเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวเขากลับมาเนี่ยเขาก็กลับมาจ่ายเองนะคะ อร่อยนะคะ
เอ่อลูกค้าจะรับอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่แล้วค่ะงั้นเดี๋ยวรอเพื่อนพี่กลับมาก่อนนะแล้วค่อยคิดตังค์ เพราะว่าเพื่อนพี่ก็เป็นเจ้ามือ
เอ่อแต่ว่าเพื่อนของคุณลูกค้าจ่ายเงินแล้วกลับไปแล้วนะครับเห็นว่ามีธุระครับ
อืม
อย่างนี้ก็ดีสิงั้นเราจะได้กินกันเต็มที่กว่านี้อ่ะ
แต่ว่าที่จ่ายไปเป็นแค่ส่วนของเขานะครับส่วนของคุณลูกค้าสองท่านยังไม่ได้จ่ายครับ
อะไรนะ ทำไมทำนิสัยแย่แบบนี้อ่ะ เป็นเพื่อนกันแท้ๆอ่ะค่าอาหารแค่นี้ก็จ่ายให้ไม่ได้ วันหลังเนี่ยนะต้องเลิกคบแล้วเพื่อนแย่ๆแบบเนี้ย
เห็นไหมอ่ะ ไหนว่าเพื่อนคุณจะจ่ายให้ไง ผมสั่งมาซะเยอะเลยอ่ะ
แล้วใครจะไปรู้ล่ะคะว่า มีเพื่อนแย่ๆแบบนี้ค่ะ
เออแต่ว่าเพื่อนของคุณลูกค้าฝากจดหมายให้ด้วยนะครับอยากให้ผมเปิดอ่านให้ฟังเลยไหมครับ
เออ ก็อ่านเลยสิ
คิดถึงเพื่อนอายเพื่อนรักค่าอาหารวันนี้เธอจ่ายเองนะ เพราะว่าพวกฉันก็จ่ายในส่วนอาหารที่ฉันกินไปแล้ว ฉันไม่ได้ขี้เหนียวหรืองกกับเธอหรอกนะแต่ว่าเธอก็มีนิสัยที่แย่เกินไป ที่ชอบเอาเปรียบคนอื่นตลอดเวลา และตั้งแต่วันนี้ไปหวังว่า เราคงจะไม่ได้เจอกันอีกเพราะฉันก็ไม่อยากคบเพื่อนที่เห็นแก่ตัวแบบเธอ จบแล้วครับ
ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้งสามใบยี่สิบใบละเจ็ดบาทครับเชิญครับเชิญครับไข่ปิ้ง
แม่ค้าขายให้ฉันก่อนได้ไหม ถ้าฉันรอป้านับเหรียญจนเสร็จเนี่ย ฉันคงเสียเวลาน่าดู
เอาหนูซื้อก่อนก็ได้จ้ะ
ป้า ฉันถามเลยนะ ในชีวิตป้าเนี่ย รู้จักแบงค์ไหม หรือว่าใช้เหรียญกันจนชิน
นี่คุณ ฉันกับแม่ไปทำอะไรให้คุณหรอ ทำไมคุณถึงต้องมาด่ากันแบบเนี้ย
อ่ะ จะเอาอะไรว่ามา
ฉันเอามะเขือเทศจ้ะ แล้วก็กะหล่ำ รีบๆนะคะ ฉันรีบ
อันนี้จ้ะสี่สิบบาท
นับนานขนาดเนี้ยจะเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ ห้าสิบบาทจ้ะ ไม่ต้องทอน ฉันไม่ชอบพกเงินเหรียญนะคะ
ขอบใจจ้า อุ๊ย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 เขาควรจะรีบอะลูก กลับเลยอันนี้
ไปแม่
ไปไปไป
เหรียญเยอะจังเลยนะครับ
ค่ะ
อุ๊ย น่าสงสารพ่อค้าเขาเนาะ น่าจะเอาแบงค์มาซื้อบ้าง ไม่ใช่มายืนนับเหรียญอยู่แบบนี้ <laughs> สมกับเป็นแม่ลูกกันจริงๆ เมื่อวานเจอแม่ยืนนับเหรียญซื้อผัก วันนี้เจอลูกยืนนับเหรียญซื้อกาแฟ
นี่คุณ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไมล่ะจ๊ะ ฉันพูดผิดตรงไหน
ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปนะคะ ค่ะ พี่คะ ครบนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่อ๊อฟ ไอจะออกไปกินข้าวอ่ะ พี่จะเอาอะไรปะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไอ้กลับเข้ามาพี่ค่อยกิน
โอเค งั้นฉันไปก่อนนะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณป้า
ค่ะ
วันนี้สนใจรถรุ่นไหนดีครับ
อันนี้แล้วแต่ลูกสาวค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวงั้นขอเดินดูก่อนนะคะ
อ๋อได้เลยครับ เดินดูได้ตามสบายเลยนะครับ คุณป้าเลือกได้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมรบกวนขอบัตรประชาชนแล้วก็สมุดบุ๊กแบงก์บัญชีคุณป้าหน่อยนะครับ
ค่ะ
สักครู่นะครับ นี่ครับ รอสักครู่นะครับ โอ้โห คุณป้าทำอาชีพอะไรครับเนี่ย ทำไมเครดิตสวยจังเลยครับ
<laughs> พอดีครอบครัวเราทำธุรกิจตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ มีประมาณร้อยกว่าสาขาค่ะประมาณนั้น
โอ้โห ดีจังเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นรบกวนดูเอกสารไปพลางๆก่อนนะครับ คันนี้ใช่ไหมครับ สวยถูกใจไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ป้า มายืนข้างรถป้ายแดงทำไม
ฉันมารับรถค่ะ
รับรถ ยืนนับเหรียญซื้อของอย่างป้าแล้วก็เธอเนี่ยนะ จะมีปัญญาซื้อรถคันละเกือบสองล้าน เคยเช็คกันบ้างไหมคะ ว่าเครดิตอะว่ามีพอซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไหม อ๋อ ไม่สิ นับเหรียญแบบเนี้ยสงสัยจะซื้อได้แค่ จักรยานสองล้อ ออกไปค่ะ รถคันนี้มีเจ้าของแล้ว
เสียงดังอะไรกันนะไอ้อ้าว สวัสดีครับคุณป้า สวัสดีครับคุณอาย
จ้ะ
วันนี้ผมเตรียมรถไว้ให้อ่ะ คุณป้าชอบไหมครับ
ชอบค่ะรถแต่รถคันนี้เป็นของป้าจริงๆเหรอ เห็นหนูคนนี้บอกว่าเป็นของคนอื่น
จะของคนอื่นได้ไงคุณไอซ์ก็ผมเนี่ยเป็นคนเตรียมให้คุณป้า คุณรีบขอโทษลูกสาวแล้วก็คุณป้าเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษค่ะ ไอต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็เห็นป้าชอบนับเหรียญซื้อของ ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีตังค์
จะไม่มีตังค์ได้ยังไง ถึงคุณป้าแล้วก็ลูกสาวเนี่ยจะชอบแต่งตัวบ้านๆเนี่ย แต่เขาก็มีเงินซื้อรถเรา
ขอโทษจริงๆค่ะ ที่ดิฉันมองคนแต่ภายนอก
นี่คุณคะ ฉันขอเตือนอะไรหน่อยนะคะ อย่าคิดที่จะดูถูกคนอื่นจากการแต่งตัว หรือการใช้เงินเหรียญว่าคนอื่นเขาจน
บางคนสมัยนี้หน้าตาดีๆ แต่งตัวดีๆ อาจจะจนก็ได้ เพราะฉะนั้น อย่าคิดที่จะดูถูกคนอื่นอีกนะคะ
และสำหรับงานบริการ ไม่ว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อ จะใช้เงินแบงก์หรือเงินเหรียญ หรือว่าเขาจะรวยหรือจะจนเนี่ย เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะคุณไอซ์เพราะว่าพวกเราเนี่ย มีหัวใจการเป็นพนักงานบริการ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณป้าแล้วก็ลูกสาวเนี่ยไปคุยกันเรื่องของแถมที่จะแถมให้ไปกับรถนะครับ เชิญครับ เชิญทางนี้เลยครับ เชิญครับคุณป้า สวยไหมครับ ด้านในเนี่ยสวยมากเลยนะครับ
ใครจะไปรู้ ก็เห็นนับเหรียญซื้อของอยู่แบบเนี้ย ก็คิดว่าไม่มีตังค์
ผิวสวยกระจ่างใส สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก ต้องกิมมิคคอลลา